สบายดีจ้าสวัสดีพี่น้องทางฝั่งราวฝั่งไทยจ้าวันนี้สาวสุภณีมาเดินตลาดกับสาวบอยเข้าบริมาเดือนหนึ่งหรือสองเดือนมาเดือนหนึ่งและตลาดห้างอะพี่น้องจะตลาดใหญ่นี้ไปปลาเขาอยู่ใส่บาทนี่และบันนี้และหเพหนาเขาจะพาย่างไปบายดียามบ่ายบ่ายค่ะ มาเดินตลาดปากช่องจ้าพี่เดชตะพุดนัมีแต่ห้านทองไม่ย้ายค่ะอยากได้ทองหันสิเปลี่ยนอยูุนี่กะเขางาปืนนะไม่ได้แล้วซื้อทองสักเส้นให้หนูหน่อยสิงามบาลีเดกงามงามมึงเนี่ยพี่น้อง องมีแต่ร้านทองทั้งนั้นเลยค่ะ่านใดเหย,ยตีบะางานเยตีเต้นเตนนตไปเบียกเราไปเบียกเราเดินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องตลาดใหา่โซนตัวนี้หาเนังสือเงินหายเทยดไทยโหลด โลดอยู่ปากซองเยอะแยะทันนีเข้าหน่อยอยากได้อันหมออยากได้หมออยากได้หมอกระทะแดงดิหมอกระทะแดงกระตากระสะบับกรกองจูนผูนเ้ะอะมีราสิพ้าเข้าไปใส่อันนี้นะไปห้าขาห้างนา้า จะชีะ้ไปเขาห้องน้ำโอ้ยมากเลวเสียเงินโหลดถือนะี่นะไม่นะเธอนะเอาเงินโหลดเก็บไ้ดีๆเอาใบขีรายเดอซื้อน,นะเออเงินเทปไทยอสองพันเออใบงามไหวเธอไปวงเฮียนแม่แลกมาพี่น้องคะเงินดอนรา้าจ้ะเงินลูกชายเมียนบ่อเขาจะปิดแล้วบบจักคือ่บริการ

วยไปายเงินบัเขาบักเขาบัก <c oughs> ไ,ได้องเขามีเงินเข้าเลย จะรองเท้าเกือบขึ้นมานนรเรือยเพราะอะไรนะนะเป็นเบาอกใช่ดีเวลาไปลงเหยือขึ้นห้องปีนภูเขาลงน้ำก็ได้เพอาะมีน้เขาเช่กเออแบหอภูเขา่าปี

มีท <54. S 2> ี่เมาส์ก็ว่าจะซีขาวมาข่มาชมด้วยตาก็ี้ัามีดีีไนี่ข่าวเนาะข่าใง่ายัวนยังใหม่ตอนมาเนกัน พันหากระมาเอาไปเกี่มาแล้วท่านักฟองใ่มเมนละไ่แน่เกี่ยเสือเกิดยังมากระมาเอาไปสือบุพเดือดมา้ม่ซื่อเอ้ดาามาจากสุร <m> ินทร์ใ <Regard> ส <ez> ่บุพพพเดือดใช่เนนี่แ่นไง่ย ฮะเบอร์เบอร์ใหญ่อใหญ่สุดสี่สีสี่สี่บ่ใหญ่สุดเลยัมนี่นั่นสัมเท้านนี้นะแต่ว่านนเยวเเบอร์น้อยมีนสีเบอร์ใหญ่อันนั้นเดีสั่บกลยสี่วัน

อยู่รินแต่แทจะเนมบซื้อย่ปากซอผูกกอดกัสีขาวีซื้อันี้กสีขาวบีน่ยมันงามน้ำมันงามชื่อเกิดอรก้บมานบ่ไดบเกิดลับมาเอาย่ปาซอกใบใหญ่บัหยักบื่เา้ได้เสือเสือมนงามเสือมันลายเนี่ยวุ้นเพื่อนันแม่ใบใหญ่บนะนี่กับเมื่อไก อันเท่าลับบูบูเลยมึงสงเทียร์สันมาก็อืมมบางลายบนมีเราไปต่มือทั้เปีตผุดกำไรพวกใหญ่ก็นะตะวันนี่เันไม่ไหวก่าส่วนบอมีไปอย,อยู่สเปร์ตะเก่าเนี่แหละกับม,มือออกมือเฮม อนนาไปเอากบสิไปนั่งอยู่เบิ่งเขาลงในเพจเขาถ่ายมุมสูงบัสเท่ปตะเบิ่งตะเปเทียว่ร้อยไม่ได้าองเล่ปเนไปใหญ่แล้วชิคื์หนาอร่อยวดันี้ไปไปรอบไปรอบกันลด้บดนไหไปอันนี้โอ้ไปัปไปส่งแบบใดนา เียต่เสือตงงา่าี่นตมานัดเถใบหน้าใหม่ของตลาดปรนจัดโซนพี่เพื่อเนาะฮานหนังใหม่เนาะเป็นโซน

เอออือปลาดุกปลาดุกปลาดุกคลาดวกมีเข็นมีปลาดุกมีเอียนวันนี้วันที่รอใจข้าวปลาต้อนยังไงอ่หลับเหรอต้องจับตัวใหญ่ปลาต้งดาวลูกทะใาต้อนลิ้หา ไม่เป็นแบีฟครับวนีก่อนละสี่สี่แล้วนีาใส่นเดยบางนหนึงสองแสนสามสแพงต่โคตบาทเอาโูดแล้วปลานมันขึ้นมาขี่เบิ้ปลาละอะอ่าเผาไง เอาอยู่ท่าเขาไม่คอยเห็นตากล่าวเกวี่ยวกับไอเซ่กิ ลาดใหม่ลหลู่กพี่เราใจสปอร์ตโอ้ยสิหโลคุณนะเจิมนักไปเลยว่าจ้กานให้เป็นตอดตเลยห้าลูกาโลวันเจสิหา่ำเก่า

ไก่ซิตัวแลวอดไปวัดวงไปวัดดวงไมเต้องเปอาการลหาแนมขันวันนี้ยังลอยสามขีดแม่เนาะลมหมเขาหู้นี่พอดีเนาะสบายจัง พยายามนาวกันเอเขาิมซุปนาวยงยารมหาแนวขังเส้นเลยเส้นไงพ่อเได้ได้เงินหน่อจากมาจ่ายล้มั้บายกับับ เรานี่ยปาประจำนะเราหนึ่งมึงก่อเราหนึ่งพอค่ะเนี่ยเนิ้มันพอบุบก่ันหนึ่งทันสื่อเน้อกุ้งเน้อหาที่่อยเจ่าต้อหน่อยเจ้าเนาะมันก็ใไม่ให่ใหญ่เลาใส่ปกติมันหยเาไปไปสนุมานวรอว่าันนะปกุ้งอย่างนีมันกินแตเฮิร์มเลย เออคนละซอดนี่พอดีเออข้รไสาวกะต้าวกไดโตกค่ะตนี่ยตัวใหญ่เลไโลกว่าส่โลปลายระนี่นะซื้อเจ๊้มันกลี่สาโลกเก่าค่ะนี่อามันก็อยู่ันเขาาแข่งอยู่้ันท่า ว่านท่าขายของเพงเลยที่โลก่อนยานวาก็โละลอโอ้โลดละลอยแทงบานเาซื้อซื้อจุบเ้าเบิงเบิงเขาไปเวียงน่ะโลหะสิบบาทเวียงนี่โลหะสิบเอา่ะเอาปัจุบานเขาาือเวียงเด้อโลมันลมจังเลยเหรอฝากกางงามเนาะ

เั้งแต่หานค้าเอาบ้านเฮาบวงามบ่ตดับส่อพริกพริกก็โอ้จีบันแน่เนอะแนบมาคือเล่นมันงามเนาะอยู่เต็มมือเต็มมือ เออละละไม่หมักไม่ใหญ่นั่นมันพันอีช้างคือใหญ่แต่แอปเปิ้ลหน่วยเท่าไรคะไม่ค่ะเอออันเดียวกันเอออยู่คนกันด้วยละเจ็ดสิบแปดสิบนึ่นละร้อยเออกระชิมใหญ่ละโลหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยละโลไม่หน่วยละโลเอาเกลือกาสวยเอาว่าตั้มซื้อมากันนี่ละมากยังว่าห้องผัวจักมากครับฮะลูกครับ ลูกพับมันรสชาติมันเป็นแบบไดก็ใ็ใเ่มพ่่อ้ใค่บบบได้เลี้ยเราอ่ะเลี้ยนบอบลูกเรื brands, mainland, ่องๆเนี <c oughs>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  ่ยข่จูบพับบ้านได้เอาเมก้อนนี่หาเล่เลด้วยาสเ้นี่าหนเ่อขหนี่้นวเาเด้นเขา่เคยวิอหขเหาหยวเอขาวเอ้าวิ มันแกงกันเลยราซีมีจิ๋มบาก่ง้นอซื้อ้อไดครับนี้ว่าซื้ออยู่น้าหอย่อกลพันเดียวกันอนอกฟังาซื้อเใบนักเลยพี่น้องหัวยังอันนี้กูมันโอเคพี่น้องตอนนี้